สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับของแบรนด์ autobot นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับระหว่างหุ่นยนต์ตัวที่ราคาถูกกับหุ่นยนต์ที่ตัวราคาแพงความแตกต่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนนะครับวันนี้ผมเอามาด้วยกัน2ตัวนะครับแล้วก็ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับแบรนด์ของ autobot นะครับตัวแรกนะครับตัวนี้นี่รุ่น mini 2 นะครับเป็นตัวราคาถูกส่วนอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแพงนะครับเป็นตัวรุ่น Lazer 4 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของแบรนด์ autobot เขาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่าอะไรตัวไหนจะเหมาะกับใครนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกเลยนะครับตัว mini 2 นะครับโอเคแกะกล่องออกมาโอ้โห ตัวเครื่องของเจ้า mini 2 เนี่ยมันเป็นไซส์เล็กกระทัดรัดดีนะครับเป็นแบบเหลี่ยมๆนะจะไม่กลมซะทีเดียวนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้มันจะสามารถเข้าถึงซอกซอนแบบตามมุมตามอะไรพวกนี้ได้ง่ายกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาของออกมาก่อนนะครับพวกของพวกอ c เซสซอรี่อะไรพวกนี้นะครับและเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับทั้ง2ตัวเลยนะว่า ของถูกกับของแพงเนี่ยอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับ นี่นะครับเจ้าตัว Lazer 4 ตัวนี้นะครับ นี่มีสแกน QR code วิธีการใช้งานเบื้องต้นมาให้ด้วยนะครับอันนี้ง่ายเลยใครที่ซื้อไปใช้ไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับเขามีวิธีการใช้งานให้เสร็จสับเรียบร้อย โอ้ย โอ้โหนี่คือ body ของเจ้า Lazer 4 นะครับถึงจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับแต่การออกแบบเขาเนี่ย ฮารุฮาราเรียบหรูดูดีมากเลยตัวนี้นะครับ work เอาของออกมาก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะครับว่าระหว่างถูกกับแพงเนี่ยข้อแตกต่างของเจ้า2ตัวนี้มันจะมีมากน้อยเพียงใดนะครับเรามาเริ่มกันเลยข้อแรกนะครับราคาของ mini 2 นะครับ 5,900 บาทนะครับส่วนตัวราคาของ Lazer 4 อยู่ที่ 25,900 บาทนะครับก็ราคาก็แตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับข้อ2นะครับเรื่องรูปทรงตัว mini 2 นะครับรูปทรงเล็กกระทัดรัดดีนะครับตัวนี้ส่วนเจ้า Lazer 4 เนี่ยมันเป็นพี่ใหญ่มันเป็นตัวท็อปนะครับดีไซน์แบบสวยหรูดูดีมีสไตล์นะครับก็2ตัวนี้นะครับเรื่องการรูปทรงดีไซน์เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบเล็กกระทัดรัดหรือว่าชอบแบบว่า อันใหญ่ๆแล้วก็ดีไซน์สวยๆเหมือนแทบจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะตัว Lazer 4 ตัวนี้นะครับข้อที่3นะครับพื้นที่การทำงานนะครับพื้นที่การทำงานเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วสำหรับเจ้า mini 2 เนี่ยครอบคลุมพื้นที่ได้ประมาณ60ตารางเมตรนะครับก็ด้วยเรื่องราคาเขาได้เท่านี้60ตารางเมตรนี่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคอนโด2ห้องได้เลยนะครับตัวนี้ควบคุมพื้นที่ได้60ตารางเมตรนะครับส่วนเจ้า Lazer 4 โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ บ้านทั้งหลังสบายๆครับ ตัวนี้สามารถที่จะทำความสะอาดได้มากสุดถึง 250 ตารางเมตร คือแบบครอบคลุมทั่วพื้นที่เลยนะครับ 250 ตารางเมตรหูบ้านเดี่ยวอ่ะบ้านเดี่ยวได้หนึ่งหลังสบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Lazer 4 นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ เรื่องของแท่นชาร์จ ผมเอาแท่นชาร์จมาหนุนไว้ด้านหลัง แท่นชาร์จของเจ้า mini 2 นะครับ มันจะเป็นการ contact ตัวนี้นะครับ แต่แท่นชาร์จมันจะค่อนข้างที่จะเบาๆหน่อยนะฮะเขาจะมีสติกเกอร์ 3M ไว้ให้ด้านหลังตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปแปะยึดกับตัวกำแพงอีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดกับกำแพงเนี่ย เวลาหุ่นมันเข้าแท่นชาร์จเนี่ย ผมว่าแท่นชาร์จมันก็อาจจะเขยื้อนได้นะครับ เพราะว่าตัวแท่นชาร์จค่อนข้างที่จะเบานะครับ แต่ถ้าเกิดพอเราไปยึดกับกำแพงเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหาหายห่วงเลย ส่วนตัวแท่นชาร์จของ Lazer 4 นี่เป็นแบบนี้นะครับ จะมีฐานในตัวเองด้วยเป็นไง ดูแล้วมั่นคงแน่นหนาดีนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัวชาร์จแบตของเขานะครับ จะอยู่ด้านฐานตรงพื้นนะครับ เพราะว่า ตัว หน้าสัมผัสหน้า contact เขาอยู่ด้านล่างตรงนี้ 2 จุดนะครับ นี่แท่นชาร์จก็ เจ้าตัวนี้ผมว่าดูว่าแท่นชาร์จเขาโอเคนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องพิงกำแพงหรือว่าต้องเอาสติกเกอร์ 3M ไปแปะกำแพงนะ ไม่ต้องเอาเทปกาวไปแปะกำแพงนะ ก็วางชิดๆกำแพงอย่างแค่นี้ก็โอเคแล้ว work อยู่ ข้อที่ 5 นะครับ กล่องเก็บฝุ่น กล่องเก็บฝุ่นเนี่ย เจ้าตัว mini 2 นะครับเขาให้มา 275 มิลลิลิตรนะครับ นี่ก็ไซส์มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเล็กอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้า Lazer 4 เนี่ย เรามาดูกล่องเก็บฝุ่นของ Lazer 4 ดีกว่า วิธีการแกะของ Lazer 4 นะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ เห็นไหมฮะ กดตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา นี่ กล่องเก็บฝุ่นของเจ้า Lazer 4 เนี่ยให้มาด้วยกัน 2 แบบนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมแกะออกมาเป็นตัวทอร์นาโดนะครับ คือมันจะใช้ดูดฝุ่นอย่างเดียว ตัวนี้ความจุการเก็บฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ 500 มิลลิลิตรเลยนะครับ ก็แทบจะมากกว่าเจ้า mini 2 1 เท่า 1 เท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้มีความพิเศษนะครับ Lazer 4 คือเขาจะมีกล่องเก็บฝุ่นมาให้ 2 แบบนะครับ คือเป็นแบบนี้นะครับตัวทอร์นาโดนะครับสามารถดูดฝุ่นได้อย่างเดียวนะครับ แล้วอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะดูดฝุ่นได้แล้วก็ถูได้ คือเขาจะมี เคสใส่น้ำรอบๆ ตัวนี้สามารถที่จะเติมน้ำได้นะครับ แล้วก็เวลาเครื่องทำงานไปเนี่ยเขาก็จะดูดฝุ่นกับถูไปในตัวเลยนะครับโหตัวนี้ work มาก Lazer 4 นะครับ เรามาดูข้อที่ 6 กันต่อนะครับ ข้อที่ 6 เนี่ยหุ่นยนต์ถูพื้นเราก็คงต้องพูดถึงเรื่องของการม็อบการถูพื้นนะครับ เจ้า mini 2 นะครับ การถูพื้นของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีแท้งในตัวนะครับ เขาจะใช้เป็นกระดาษเปียกแบบนี้ คือกระดาษเปียกเนี่ยแล้วเราก็เอามาติดกับตัวเพจตัวนี้นะครับ เป็นตัวม็อบแล้วเราก็ติดไว้ใต้เครื่องตรงนี้ แล้วก็ทำการถูไป กระดาษเปียกเนี่ยมีข้อดียังไงนะครับ มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้วเราก็สามารถทิ้งไปเลย เราไม่ต้องมานั่งซัก ไม่ต้องมาตากไม่ต้องอะไรนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้า Lazer 4 ของเราเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ สามารถที่จะถอดซักได้ ถอดออกมา นี่นะครับ ถอดออกมาได้นะครับ เอาไปซักนะครับ แล้วเขาก็มีตัวสำรองมาให้ด้วยนะครับ ก็โอ้โหสบาย ถอดซักผ้าไมโครไฟเบอร์มันทนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับน้ำได้นะครับ ว่าเป็น low เป็น medium เป็น high นะครับ ถูเปียกมากเปียกน้อยเปียกกลางๆนะครับ สามารถปรับได้ด้วย โอ้โห อัจฉริยะมากตัว Lazer 4 เนี่ย ข้อที่ 7 นะครับ ระบบการทำงานนะครับของเจ้า mini 2 mini 2 ของเราเนี่ยใช้ระบบการทำงานโดย Remote Control นะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกหลายโหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นโหมด Random นะครับ แล้วก็มีโหมดวิ่งขยายวงกว้าง วิ่งเป็นวงกลมขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ โหมดเลาะห้อง แล้วก็มีโหมด Z Cleaning นะครับ คือทำความสะอาดเป็นรูปตัว Z นะครับ ช่วยให้ห้องเนี่ยสะอาดทุกมุมไร้ฝุ่นไร้เส้นขนเส้น โอ้อะไรทุกอย่างฝุ่นเฟินอะไรพวกนี้ก็จะหายหมดเลยนะครับ ตัวนี้ทำงานง่ายนะครับ ใช้รีโมทเพียงอันเดียวนะครับ แล้วก็กดได้เลย มันก็จะวิ่งทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนระบบการทำงานของเจ้า Lazer 4 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบเลเซอร์นะครับ เป็น laser mapping นะครับ ใช้เลเซอร์ในการที่จดจำแผนที่นะครับ แล้วก็สามารถจำแผนที่ได้สูงสุดเลยคือ 5 แผนที่นะครับ แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยจะให้ไปทำห้องนี้ก่อน หรือว่าไปทำห้องนี้ก่อน สามารถเลือกได้ตัวนี้ดีมาก เราสามารถที่จะสร้างกำแพงแบบจำลองให้เขาได้นะครับว่าโซนนี้ห้ามเข้า สมมุติว่าโซนนี้เป็นโซนเปียก เป็นสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยโซนนี้ห้ามเข้านะ ตรงนี้เขาก็จะไม่เข้าไปถ้าเราตั้งเอาไว้นะครับ ก็ง่ายดีนะครับ แล้วตัวนี้นะครับครั้งแรกในการทำงานนะครับ เครื่องเขาจะวิ่งสำรวจไปก่อน ว่าบ้านเรามีอะไรยังไงตรงไหนบ้าง จะมีตกบันไดไหมจะสามารถว่าห้องนี้เข้าทางไหนออกทางไหน แล้วก็กลับมาชาร์จแบตด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลย แล้วต่อไปครั้งต่อไปนะครับ เราก็แค่สั่งผ่านจากมือถือได้เลยนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ ส่วนของการสั่งงานนะครับ เจ้า mini 2 เนี่ยสามารถสั่งงานได้ทั้งหมดด้วยรีโมทอันเดียว ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไม่ต้องอะไรเลยนะครับ เราเพียงแค่ใส่แบตเตอรี่ เปิดสวิตช์สั่งงานรีโมทจบ สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับ แต่เจ้า Lazer 4 เนี่ยสามารถสั่งงานได้ทั่วโลก <laughs> เพียงแค่เรา connect ต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เราก็จะสามารถสั่งงานได้ว่าเฮ้ยสามารถจะทำงานได้ที่ไหนก็ได้นะครับ ใช้งานง่าย แล้วเราก็สามารถอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้เราสั่งให้หุ่นกวาดบ้านถูบ้านให้เราได้ แล้วเขาก็จะเข้าแท่นชาร์จของเขาเอง เขาจะทำ map อะไรของเขาเสร็จสรรพเรียบร้อย ข้อที่ 10 นะครับ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับ เจ้าตัว mini 2 ตัวนี้นะ แบตเตอรี่เป็นแบบนี้สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ใส่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ใส่ด้านล่างตรงนี้นะ นี่ใส่ให้ดูก่อน ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ นี่ แล้วเราก็ปิดเข้าไป ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ สามารถซื้อแบตเตอรี่เปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ความโอ้วิ่ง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 ใจเย็น <laughs> ตัวนี้ความจุแบตอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมนะครับ ส่วนของ Lazer 4 นะครับ ความจุอยู่ที่ 6,400 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะถอดได้นะ ถ้าจะถอดก็ต้องใช้ไขควงใช้เครื่องมือนะครับ แต่แบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงทน แล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ เพราะแบตที่เขาให้มาเนี่ยความจุแบบ เยอะมาก 6,400 กับ 2,500 ห่างกันเยอะมากเลยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ระยะเวลาการทำงานสูงสุดนะครับ mini 2 เนี่ยสามารถทำงานสูงสุดได้ติดต่อกัน 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วน Lazer 4 นะครับสามารถทำงานได้สูงสุดคือ 2 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง 30 นาทีเลยนะครับ แต่โดยปกตินะครับการทำงานของ Lazer 4 เนี่ยจะทำงานอยู่ประมาณ 15-30 นาทีนะครับ แล้วเขาก็จะกลับเข้าแท่นชาร์จ พอกลับเข้าแท่นชาร์จเสร็จ ชาร์จแบตสักพักหนึ่งเขาก็จะออกมาทำงานใหม่ ก็คลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างหุ่นราคาถูก 5,900 บาท กับหุ่นราคาแพง 25,900 บาท ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ autobot เหมือนกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้เขามีของเยอะแยะมากมาย มีทั้งตัวกรอง มีเครื่องดูดฝุ่นที่เป็นมือเป็น robot โอ้เยอะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย